สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและคลิปวิดีโอจาก Tiktok ในวันนี้นะครับผมขอตั้งชื่อให้ว่านิ้ววิเศษครับ
555 Infinity
มันนิ้ววิเศษยังไงก่อนอื่นเราไปดูวิดีโอจาก Tiktok กันก่อนเลยครับนี่ครับเขาบอกว่านี่คือน้ำที่ใส่พริกไทยครับเอานิ้วจิ้มไปวุบบูพริกไทยกระจายออกมาเลยครับว้าวเขาก็บอกวิธีการทำครับเอาน้ำลงมาครับเทพริกไทยใส่ลงไปครับใส่จานให้ทั่วนะให้มันปกคลุมไปเลยนะครับจากนั้นจะเอานิ้วธรรมดาจิ้มครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับปั๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นปกติใช่ไหมมันต้องเป็นนิ้ววิเศษครับนิ้ววิเศษทำยังไงล่ะดูครับดูวิธีครับนี่น้ำยาล้างจานครับจิ้มแบบนิดเดียวเท่านั้นครับปลายนิ้วพอครับแล้วก็จุ่มมาบูมว้าวเห็นไหมครับแค่นี้ครับจบเลยโอ้โห เป็นไงครับนิ้ววิเศษสามารถสร้างได้ด้วยน้ำยาล้างจาน <laughs> คือจริงๆเทคนิคอันนี้มันไม่ได้ใหม่หรอกครับมันเก่ามากเล่นกันมานานมากแล้วตั้งแต่ YouTube ก่อน Tiktok ดังซะด้วยซ้ำนะครับแต่ผมยังไม่เคยทำจริงๆเลยเอาจริงนะผมเห็นมานานมากแล้วแล้วก็แบบก็แบบไม่ได้ลองทำอ่ะครั้งนี้มีโอกาสมาลองทำดูดีกว่านะครับไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเราลองทำกันดูว่ามันได้ไม่ได้ยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับว่ามันเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์อะไรหรือว่ามันเป็นไสยศาสตร์ครับนี่ยังไม่รู้ครับเราต้องมาลองทำกันดูก่อนนะครับเรามาลองทำกันดูเลยครับ มาดูกันเลยครับนี่ครับคือน้ำที่ใส่จานมาแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็เอาพริกไทยครับของผมใช้เป็นตราอะไรไม่รู้เนี่ยนั่นแหละครับ ก็พริกไทยธรรมดานี่แหละครับใส่ลงไปก่อนเลยให้มันทั่วๆให้มันแบบเห็นว่าพริกไทยอยู่เต็มจานอะไรประมาณนี้ ได้แล้วเฮ้ยไม่พริกไทยเราไม่เนียนเหมือนในฝรั่ง <laughs> ต่างประเทศก็เลยเมื่อกี้ที่ดู <laughs> มันมีแบบตุ่มใหญ่ๆๆบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรพริกไทยเหมือนกันนะครับในขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมจุ่มมือเปล่าให้ดูก่อนนะถ้ามือเปล่าปุ๊บเราจุ่มไปจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมปกติมันในคลิปเขาเป๊ะครับทีนี้มาดูครับผมจะเสกให้กลายเป็นนิ้ววิเศษครับหูยเอาปะคาราบ้าปิ้งวิเศษแล้วหยอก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 อ่ะนี่เอาน้ำยาล้างจานนะเป็นสไลด์นะครับมาลองดูกันแป๊บเอาตรงปลายนิ้วเนี่ย อ่ะมาลองดูนะครับว่ามันจะเป็นไงครับ1 2 3เอา คือมันก็ออกนะแต่ออกน้อยมากเลยดูดิ เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะทำไมอ่ะน้อยไปเหรอเอาใหม่เพิ่มเพิ่มเพิ่มแบบอ่ะโอเค1 2 3บึบ ไหนอ่ะ ไหนเมนออกบูแบบนั้นเลยอ่ะ <laughs> หรือว่ามันไม่ป่นพอแต่คือถ้าถามว่าได้ผลไหมจริงๆมันก็ได้ผลนะครับก็เห็นกันอยู่ครับตรงกลางเห็นไหมแหว่งเป็นวงกลมตรงกลางเลยด้านล่างที่กองพื้นนั้นไม่ต้องนับนะครับอันนั้นคือน่าจะเป็นส่วนของพริกไทยที่มันไม่ค่อยดีมั้งครับถึงลงพื้นไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่ะแต่ก็คือเห็นไหมส่วนตรงกลางนี้มันก็กระจายออกจริงครับกระจายออกแต่ว่าไม่แบบวืบไปถึงข้างจานขนาดนั้นนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นประเภทของพริกไทยที่เรามาใส่มากกว่านะครับที่เราดูในคลิปวิดีโอตอนต้นนั้นเป็นพริกไทยดำป่นแบบ ป่นแบบละเอียดเลยครับอันนี้มันยังไม่ละเอียดมากนะ
12 seconds later.
อ่ะเอามาอีกทีผมได้ไปลองดูคลิปวิดีโอใหม่นะครับคือว่าถ้าเกิดใส่พริกไทยมากๆอ่ะมันจะออกข้างๆน้อยต้องใส่พริกไทยน้อยๆบางๆครับมันจะยิ่งกระจายออกมากครับอ่ะงั้นเรามาลองดูใหม่นะครับเราใส่ให้มันน้อยๆลงแล้วกันนะครับอ่ะใส่ไป น้อยๆพอ อ่ะประมาณนี้นะแค่พอเห็นพอนะอุ้ยพริกไทยอยู่ทั่วบริเวณนะครับอ่ะมากดลงไป แป๊บ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ดูนะครับ1 2 3นี่เห็นไหม แล้วได้ทีเดียวด้วยนะพอแปะเสร็จปุ๊บทีเดียวเลยแต่อันเนี้ยคือชัดเจนเลยเห็นไหมครับพอแตะลงไปปุ๊บกระจายวืบปั๊บเลยนี่ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำมันวิ่งลงมานะมันเลยแตกเปิดออกอย่างนี้ครับ นั่นแหละครับแสดงว่าถ้าอยากจะเห็นผลชัดเจนครับต้องใส่พริกไทยให้น้อยนะครับทีนี้ผมลองเพิ่มเติมดีกว่านะที่สงสัยคือถ้าเกิดเราจุ่มออกนี้แล้วถ้าเราใส่ไปใหม่ล่ะตรงกลางเนี้ยมันจะเป็นยังไงมันจะวิ่งปึ๊บปึ๊บไปเรื่อยๆหรือเปล่านะลองดูหรือว่าไม่มีแล้วหมด อ้าว วิ่งไหมวิ่งไหม ใส่เยอะเชียว มันก็เคลื่อนตัวนะเคลื่อนตัวแต่ ไม่มาก แล้วก็นิ่งอยู่ มันก็จะนิ่งอยู่แล้วเกิดทำใหม่ซ้ำได้ไหมลองดูอ่ะ ไม่ลองเราก็ไม่รู้นะครับมาไปเรื่อยๆฮึบ ดู ออกนะออกอยู่แต่ออกน้อยเหมือนว่าเราพริกไทยเรามันเยอะแล้วอ่ะนะมันเลยเป็นอย่างนี้นะเอ้ยก็ถือว่าพอได้นะแล้วถ้าเกิดเราจุ่มข้างๆอ่ะจุ่มข้างๆอย่างนี้อะไรเงี้ยนะลองดูต้องลองทุกแบบครับบอกแล้วช่องผมมันแค่แบบเดียวเหมือนในคลิปไม่ได้ครับเราต้องลองแบบ1 2 3 4 5 6ไปเรื่อยๆครับอ่ะลองจิ้มข้างๆดูนะครับลองจิ้มข้างนี้อ่ะนี่นะ เฮ้ย ได้ไหม แปลกนะจิ้มด้านข้างนี้ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่นะคือเปิดนิดหน่อยไม่ได้แบบพุ่งออกฟึบกระจายอย่างนั้นนะครับแต่อย่างน้อยเมื่อกี้ที่เพื่อนเห็นไปทั้งหมดก็น่าจะรู้นะครับว่ามันทำได้จริงๆครับกับนิ้ววิเศษครับอะดูติ๊ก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 เป็นไงครับนิ้ววิเศษของผมครับ มาครับทีนี้เรามาเอาความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์กันดีกว่าครับว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ครับอันดับแรกเลยมาพูดถึงน้ำกันก่อนดีกว่านะครับปกติครับบริเวณผิวน้ำที่สัมผัสกับอากาศเนี่ยครับมันจะมีแรงตึงผิวอยู่นะครับไอ้เจ้าแรงตึงผิวตรงนี้มันทำหน้าที่คล้ายๆผิวหนังของเรานั่นแหละคอยปกคลุมคอยยึดเหนี่ยวคอยดึงทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บริเวณผิวน้ำไว้ครับปกติเวลาเราเอาของอะไรใส่แล้วมันจมลงไปใต้น้ำเพราะว่ามันหนักมันแรงมากกว่าแรงตึงผิวครับแล้วตึงผิวของน้ำนั้นรับวัตถุนั้นไม่อยู่ครับมันเลยหล่นลงมาได้ครับแต่พริกไทยป่นนี้มันเบามากนะครับพอใส่ลงไปปุ๊บมันไม่สามารถทะลุแรงตึงผิวของน้ำตรงนี้ได้ครับมันเลยลอยอยู่บนน้ำแบบนี้ครับและสังเกตดีๆว่าที่มันไปทั่วบริเวณแบบกระจายอย่างดีกันนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าแรงตึงผิวที่ผมบอกเนี่ยทุกส่วนมันจะดึงในค่าที่เท่ากันครับนั่นแปลว่ามันก็จะกระจายไปทั่วครับแต่ว่าเราใส่น้อยปุ๊บก็จะกระจายทั่วแบ่งๆกันครับใส่มากมันก็จะกระจายทั่วอยู่ดีครับแล้วทีนี้พอมาเจอกับนิ้ววิเศษของเราล่ะ จริงๆไม่ใช่นิ้ววิเศษหรอกก็ไอ้เจ้าน้ำยาล้างจานเนี่ยแหละไอ้เจ้าพวกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานสบู่ครีมอาบน้ำยาสระผมครับหน้าที่หลักๆของมันก็คือลดแรงตึงผิวครับลดแรงตึงผิวเพื่ออะไรครับปกติเวลาเรามือสกปรกใช่ไหมครับเราเอามือไปถูสบู่นั่นแหละครับมันจะลดแรงตึงผิวที่ฝ่ามือของเราครับแล้วสิ่งสกปรกจะหลุดออกมาได้ครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าใช้สบู่ล้างมือจะสะอาดกว่าล้างน้ำเปล่านะครับอันนี้ก็เช่นกันครับการที่เราเอานิ้ววิเศษของเราจิ้มน้ำยาล้างจานแล้วมาจุ่มในน้ำเนี่ยมันทำให้ผิวน้ำตรงนี้ลดแรงตึงผิวไปครับเฉพาะบริเวณตรงที่โดนน้ำยาล้างจานไปนะครับมันเลยแผ่กระจายออกอย่างที่เห็นนั่นเองครับซึ่งมันต้องไปอยู่ข้างๆเพราะว่าตรงข้างๆมันยังไม่โดนน้ำยาล้างจานนะครับแรงตึงผิวมันกระจายออกเป็นวงกลมไปหมดเลยครับตรงกลางที่แรงตึงผิวลดลงมันเลยไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยครับเพราะว่าเหมือนมันอ่อนยวบไปแล้วครับไม่มีอะไรดึงให้พริกไทยอยู่ได้ครับนี่แหละครับหลักการทางวิทยาศาสตร์ง่ายๆผมพูดเป็นภาษาชาวบ้านที่เพื่อนๆทุกคนน่าจะฟังแล้วเข้าใจนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานะครับคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่เราดูในวันนี้ครับเป็นความจริงครับมันสามารถทำได้จริงๆครับนิ้ววิเศษของเราสามารถเสกให้ผงพริกไทยกระจายออกไปหมดได้จริงๆครับมันดูเรื่องยิ่งใหญ่เลยนะครับแล้วครับวิดีโอนี้ก็ทำเป็นความรู้ทางวิทยาศาสตร์เล็กน้อยให้เพื่อนๆได้ดูแล้วแบบอ้อเข้าใจอีกหนึ่งทริคการเล่นของเขาอันนี้ครับอย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้ไม่ใช่ทริคใหม่ครับเล่นกันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับผมก็อยากจะมาบอกต่อความรู้เพื่อนๆไม่มีอะไรนะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับอยากให้ผมทดลองอะไรเกี่ยวกับ Tiktok จาก YouTube จากทุกอย่างครับเจอที่ไหนครับบอกผมมาแท็กผมมาส่งเข้ามาให้ผมอะไรก็ได้ครับให้ผมได้ดูและผมจะได้จับมาให้เพื่อนๆคนอื่นดูแบบนี้หรือถ้าเกิดผมรู้หลักการทางวิทยาศาสตร์ของมันผมจะมาอธิบายให้ละเอียดแบบนี้นะครับผมยินดีและเต็มใจที่จะมอบความสนุกและสาระเพื่อนๆแบบไร้ขีดจำกัดนะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วิดีโอของผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับมีนิ้ววิเศษแล้วเอาไปใช้ชี้เมียดีกว่าสั่งเฮ้ยไปล้างจานเฮ้ยไปซื้อข้าวเฮ้ยไปตากผ้า ผมก็จะใช้ได้ผลนะครับโอเคไปนะครับสวัสดีครับ ไปไอ้เบ๋ไอ้เบ๋มาล้างจานล้างจานเนี่ยล้างจานกล้าพูดเขาไม่อยู่